สิบ คนที่รับแล้วหันหน้าทางโน้น เอาจัดด้วยจัดด้วยพี่เลี้ยงจัดด้วยสิบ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  ให้ยืนตรงหน้าเก้าอี้แล้วก็หันหน้าไปหาผู้ปกครอง เอาหันหน้าไปหาผู้ปกครองหน้าหน้าหันหน้าไปหาผู้ปกครองเออ อ้าวผู้ปกครองเอามองหน้าลูกตัวเองนะอ่าถ้าใช่ก็ออกมา ครับ ส่วนหน้าที่รับแล้วหันหน้าไปทางโน้นไม่ต้องหันหน้ามา พี่เอจับเด็กนะ
ถ้าไม่มีหาโยมมาเพิ่ม
อ้าว
เอาไหมมาไหม
อาจารย์ประหลัดจัดโยมด้วยคนไหนอาจจะมีที่มาจากเมืองเลย อ้าวอีกหนึ่งท่านฝั่งโน้นอีกหนึ่งท่าน ฝั่งโน้นอีกหนึ่งท่าน ฝั่งโน้นอีกหนึ่งท่าน โยม
ที่ต้องไปยิงด้านนู้นมาเพราะว่าแสง
มีอีกไหม
แสงด้านนู้นมันจะจ้าเข้ามาด้านนี้
เอาอีกอีกหนึ่งท่านอีกหนึ่งท่านโยมโยมไหนอ่ะ เอาโยม เอาโยมที่นั่งอยู่เอาใครอยากจะมอบผ้าไตรให้กับหน้า โอ้เอามาแล้วเอาอีกหนึ่งท่านอีกหนึ่งท่านฝั่งโน้นอีกหนึ่งท่าน โอ้มาแล้ว เอาละอ้าวหันหน้ามาทางผู้ปกครอง อ้าวนั่งคุกเข่าลง เอาพนมมือ
ถ่ายช้าๆไม่เดินเร็วนะภาพจะ ครับแต่แล้วพี่หมูบอกครับ
เอานั่งลงสิเอาเอาก้มกราบเอากราบเออเอาเงยขึ้น เอารับผ้าไตร ครับอ่าแล้วก็ยืน เอา เดินกลับมาหน้าที่เดิมเอาเจริญพรขอบคุณ อ้าวต่อไป เอ รับผ้าไตรนะรับผ้าไตรคืนพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงครับรับผ้าไตรคืนครับ เอามาสิบ เอารับมาสิบเอามาสิบ เอาโยมผู้ปกครองชุดต่อไป เอามาสิบครับสิบ เอาจัดด้วยจัดด้วยพี่เลี้ยง ได้สิ
วางวาง
เดินไปฝั่งนู้นก่อนหันหน้าไปหาผู้ปกครอง เอาหันหน้าไปหาผู้ปกครองนะ ครับนี่มีลูกชายก็อยากให้ได้บวช และถ้าได้มอบผ้าไตรด้วยนี่ก็เป็นบุญ อ้าวถ้าใช่เอาโยมออกมา เอามีจังหวัดเลยคนหนึ่งด้วย เอาเดินถอยหน้าไปหนึ่งเก้าสิเออ ต่อไปพี่แบงค์ก็จัดเลขให้ดีเลยเอายังไงเหมือนเดิมเลย เอาเอาเจริญพรโยมผู้ปกครองนะเอาผู้ปกครอง ผู้ปกครองของใคร หรือว่ายังไม่มา มีไหมเอาถ้าไม่มีเอาโยม โยมใครอยากจะถวายผ้าไตร เอาลุกมานั่งได้เลย เอาสาธุสาธุ เอามานั่งได้เลยโยมมานั่งได้เลยถ้าเห็นที่ว่างแล้วผู้ปกครองยังไม่มาโยมร่วมบุญได้โยม อืม ครับ อ้าวทั้งหมดกลับหลังหันหันหน้ามา เอานั่งคุกเข่าลง อืมอ้าวก้มกราบกราบไปหนึ่งครั้งลูกเอากราบเออเอาเงยขึ้น เอายื่นมือออกมารับผ้าไตรลูกเออ เอายืน เอา เดินเอาเจริญพรขอบคุณนะโยมนะ โยมได้มอบผ้าไตรก็เป็นบุญ เอาชุดต่อไปเชิญครับสิบคนสิบคนสิบหน้า ที่เหลือก็นั่งให้เรียบร้อยเอาพี่เลี้ยงจัดนั่งให้เรียบร้อยเหมือนเดิมนะ อืม จัดนั่งให้เรียบร้อย เอาโยมผู้ปกครองท่านไหนที่มาแล้วเอาเจริญพรเข้ามาในเต็นท์ประรำพิธีเนาะ วันนี้มอบผ้าไตรชุดที่สามแล้ว เอาคนที่นั่งอยู่เอาหน้าที่นั่งอยู่ทั้งหมดสะอาด สะอาดสะอาดสะอาด สว่าง สงบเอานั่งที่เดิมของตัวเองนะหันหน้าไปทางโน้นอ่า หันหน้าไปทางโน้นไม่ต้องมอง อ้าวอีกสองท่านอีกสองท่าน เอาโยมคนไหนอยากได้บุญเอาออกมา เอาโยมมาเลยโยมเอาโยมแม่ มีไหม เอาอีกสองท่านอีกสองท่านเอามาเลยโยมเอามาเลย เอาอีกหนึ่งท่านเอาโยมมาได้เลยโยมถวายผ้าไตรให้กับผู้ที่จะบวชนี่มันเป็นบุญ อืม เอาอีกท่านหนึ่งอีกท่านหนึ่งอ้าวมาแล้วสาธุสาธุ อ้าวหันหน้ามา อ้าวดูหน้าโยมพ่อ โยมแม่ดูหน้าผู้ที่จะมอบผ้าไตรให้เรานะ
เดี๋ยวฟังเขาก่อนเราฟัง
เอาละอ้าวนั่งคุกเข่าลง อ้าวก้มกราบ ไม่ต้องแบมือนะลูกนะเอาก้มกราบกราบไปที่พื้นเอาเงย เอาเงยขึ้นเอายื่นมือออกมาลูกรับผ้าไตร อ่าเอาสาธุสาธุเอายื่น เอาเจริญพรขอบคุณโยมผู้ปกครองทุกคนทุกท่านนะครับ อ่าชุดต่อมา
โน่นคนโน้นอ่ะ โยม
เอามาเลยเอาไปเลย ไม่อนุญาตให้ไปเข้าห้องน้ำนะลูกนะไม่อนุญาต พี่เลี้ยงอย่าเพิ่งให้ไป เดี๋ยวจะฉี่แตกเดี๋ยวเรามี ผ้าคิ้วเช็ดให้ เอาห่าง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  อ่า เอาโยม เอาเก็บมือให้เรียบร้อยนะลูกนะเก็บมือยืนเก็บมือยังไงพระอาจารย์บอกแล้วส้นเท้าชิดเออเอาโยมผู้ปกครองเอาเชิญ ถวายผ้าไตรให้กับ ลูกชายที่จะบรรพชา โยมแม่ก็ได้ มีไหมอ้าวอีกสองท่านอีกอีกสามท่านอีกสามท่าน โอ้สี่ท่านเลย เรามีไหม เอาฝั่งนู้นอีกสามเอาเจริญพรโยมเลย พอดีเนื่องจากอาตมาไม่ค่อยรู้ชื่อโยมก็เลยไม่กล้าเรียกเดี๋ยวเรียกผิด อืม เอาละอ้าวหันหน้ามา หน้ามาลูก เอานั่งคุกเข่าลง เอาพนมมือ เอาก้มกราบ เอาเงยขึ้นเอายื่นมือออกมาลูกเอารับผ้าไตร เอาละเอายืน ครับเอาเดินมานี่เลย เอาเจริญพรขอบคุณโยมผู้ปกครองเอาชุดต่อไป เชิญเลยครับ อ้าวน่าจะชุดสุดท้ายมั้งเนี่ย น่าจะชุดสุดท้าย อ๋ออีกสามเหรออ๋ออีกสามอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตอนท้ายได้ไม่เป็นไร เอายืนให้เรียบร้อยนะอ่า เอาเก็บมือให้เรียบร้อย เอาโยมผู้ปกครองเอาเชิญเจริญพร อ้าวนี่ไม่ไปเนี่ยลูกชายอ๋อแม่เอาอ๋อแม่เอาไปแล้ว อ้าวครบยังอ้าวอีกหนึ่งท่านอีกหนึ่งท่านครบแล้วเนาะ เออเอาโยมรับผ้าไตรอ้าวทุกคนหันหน้ามา ที่ยืนอยู่หันหน้ามาลูก ครับ อ้าวนั่งลง อ้าวพนมมือ อ้าวก้มกราบ อ่าเอาเงยขึ้น เอายื่นมือออกมาลูกเอารับผ้าไตร อ่าเอายื่นขึ้น อ่าเอาละอ่ะหน้ามาเดินมา อ้าวสามหน้าสุดท้าย เดินเก็บมือด้วยลูกเลย ตรงนี้เลยตรงนี้เลย ตรงนี้เลยตรงนี้เลย ยืนตรงนี้เลย เอามือเลยมือเลย เอาโยม เอามือเลยหนึ่งท่านเอามาเลย อ่าอาตมาไม่ค่อยรู้ชื่อโยมเท่าไหร่ไง เอาโยมโยมโยมไหนดีเอาโยมที่นั่งข้างหน้านี่แหละ เอาอีกหนึ่งท่านอีกหนึ่งท่านโยม อ้าวครบแล้วมามามา <laughs> จำหลานไม่ได้ทรงผมเหมือนกันแล้ว เอา อ๋อเอาครับ อ้าวหันหน้ามา หันหน้ามาลูก เอานั่งเอานั่งคุกเข่าลง อืมเอาพนมมือ เอาก้มกราบ เอาเงยขึ้นเอายื่นมือรับผ้าไตร ครับเอาเจริญพรขอบคุณโยมผู้ปกครองเอายืนลูก ครับเอากลับนั่งที่เดิม
อ้าวเดี๋ยวก็ จะได้เข้าสู่ ตอนนี้รอความพร้อมโยมประธาน ฝ่ายฆราวาสก็คือ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตบางพลัดนะโยมนะ ท่านจะมาเป็นประธานในฝ่ายฆราวาส เดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่ง ดูฝ่ายฝ่ายรถก็ฝากดูแลนิดหนึ่งนะโยมนะฝ่ายอำนวยความสะดวกให้ด้วย เรื่องที่ท่านฝ่ายพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านมาดำรงตำแหน่งรักษาการเจ้าวาดที่นี่ในช่วงที่อดีตเจ้าวาดท่านได้สิ้นไปก็คือหลวงพ่อพระมหาสนิทอาภากโร
เฮ้ยเงียบเฮ้ยเงียบ
แล้วก็มารักษาการมาคอยดูแลความเรียบร้อย แล้วก็จัดงานพระราชทานเพลิงศพ
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
จนสำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดี
ตอนนี้นั่งตรงๆก่อนนั่งนั่งให้เป็นแถวก่อนเร็วยีนยีน ยีน นั่งให้เป็นแถวดูเพื่อนข้างๆดิ ฮะ พรุ่งนี้เดี๋ยวกด นี่นี่นี่ อะไรหลุดเหรอ
เดี๋ยวเจริญพร คุณโยมพี่ประภัยโชติสวัสดิ์และคุณโยมอัญชนาโชติสวัสดิ์ถวายเครื่องไตรธรรมให้กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชปริยัติเวทีรองเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร รู้แล้วเอาโต๊ะตั้งหน้าก่อนโต๊ะตั้งหน้า
เรายังเรายังทำสีอยู่ มี ครับไว้หน่อย โต๊ะหลายโต๊ะเลย
สีฟ้า สีเขียวสีเขียว
ก็ตอนนี้เปลี่ยน
เบน
อ่าโต๊ะโต๊ะเปียโนมันเล็กเราเราทำเองด้วยแล้วก็ขอโต๊ะข้าง นี่ตอนนี้มีสามโต๊ะ หน้าวัด เลยยัง ไม่ได้ขยับมา
พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชปริยัติเวทีนโยมพระเดชพระคุณมีกิจกรรมเยอะ เยอะมาก
โต๊ะนี่จะมาติดตั้งวัน
แม้แต่พระที่วัดเราก็ไปร่วมกิจกรรมด้วยอาตมาก็ไปร่วมกิจกรรมกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ แล้วก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อตอนนี้ทำหลายโครงการโยมเช่นว่าเทศทำนองหลวงธรรมาสทอง แล้วก็วัดทองนี้มีสามเณรติดธรรมาสทองเหมือนกัน แล้วก็มี กิจกรรมคิลานธรรม โครงการคิลานธรรมตรงนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของภิกษุเยียวยาจิตใจของผู้สูญเสียและก็ ดูแลเยียวยากับญาติโยมที่เกิดการสูญเสียและก็ญาติโยมที่